นี่นี่เธอ ฉันนะนะรู้มาว่าฟาร์มสุดท้ายของเราเนี่ยจะมีสัตว์ตัวใหม่มาลงแล้ว ฟาร์ม Outback ของเราเน่ะเหรอ ใช่เธอจะมีมาลงแล้วนะ เรามารอดูกันว่ามันเป็นตัวอะไรกัน ก็คงเป็นตัวคล้ายๆนกหรือเปล่า เราก็ได้ยินมาว่ามันจะเป็นนกนะ แต่เราไม่รู้ว่าเป็นนกพันธุ์อะไรอ่ะอ่าเป็นนกเหรอ ดีเลยสิ ฉันชอบตระกูลนก เพราะเราก็ตระกูลนกเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ก็ใช่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเป็นตัวอะไร ไปกันเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยูฮู กลับมาพบกับนิวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ นิวก็กลับมาอยู่ในเกม Rodeo Stampede นั่นเอง ยูฮู หลังจากที่ห่างหายไปหลายวันเลยทีเดียวนะคะ เป็นอาทิตย์เลยก็ว่าได้ <laughs> ต้องขออภัยน้องๆที่ติดตามเกมนี้ด้วยนะคะ ที่พี่นิวเนี่ยหายไปหลายวันเลยนะคะ กับเกมนี้นะ โอเค ก็ในเกม Rodeo Stampede นะคะ อันนี้นะคะ ก็ได้ทำการเล่นมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงอ่า map สุดท้ายนะคะ นี่ค่ะเข้าไปดูใน map เลยค่ะ จะเห็นว่าเนี่ยนิวก็จะถึง map อันสุดท้ายนั่นคือ map ว่า Outback นั่นเองนะคะ แล้วก็ถึงด่านสุดท้ายแล้วด้วยนะคะ ดำเนินทางนะคะ มาจนถึงเกือบด่านสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ มาจนถึงด่านสุดท้ายแล้วแหละ โอเค ก็วันนี้นะคะ นิวก็จะมาทำการเปิดฟาร์มในด่านสุดท้ายกัน มาดูกันว่าฟาร์มด่านสุดท้ายของเราเนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะคะอ่าก็ทุกคนอาจจะรู้กันแล้วนะคะ เพราะมันคือด่านสุดท้าย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเหลืออีกตัวหนึ่งที่ทุกคนรู้กัน <laughs> โอเคค่ะ ก็อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นิวจะบอกนะคะ คือเกมนี้นะคะ ได้เป็น Best Gamer of สองพันสิบหก นะคะ ของ Google Play เลยก็ว่าได้นะคะ เป็น The Winner เลยทีเดียว ส่วน Apple Store นะคะ เป็นหนึ่งในสิบเกม of the Year นะคะ หรือว่าเป็นหนึ่งในสิบเกมดีที่สุดแห่งปีนั่นเองนะคะ ยูฮู ตบมือให้เกมนี้หน่อยนะคะ เย้ เป็นเกมจับสัตว์ เป็นเกมอะไรที่แบบทุกคนโหวตให้นะคะ แล้วก็เป็นเกมที่ติดอันดับนะคะใน Google Play ก็เป็น The Winner เลยทีเดียวอ่าน้องๆคนไหนยังเล่นเกมนี้อยู่ก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ เพราะว่าพี่นิวเนี่ย cast เกมนี้มา โอ้โห ก็เกือบครึ่งปีแล้วนะคะ ก็ใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยก็กลับไปดู part แรกๆนะคะ พี่นิวก็จะทำเป็น part part ไว้นะคะ อ่ะ โอเคค่ะ วันนี้พี่นิวนะคะ ก็จะมาทำการเปิดฟาร์มสุดท้ายนะคะ ใน map ของ Outback นั่นเอง นี่ นี่ค่ะ อ่า ตอนนี้พี่นิวก็นะ ที่เราเห็นเป็นพื้นที่โล่งๆนะคะ คือ map สุดท้ายนั่นเองที่เราจะทำการซื้อฟาร์มสัตว์ใน map สุดท้าย โอเคค่ะ ก็ให้เราไปที่ map นะคะ ก็ให้เราเนี่ยไปกดคำว่า Explore บวก Expand นะคะ คือเราจะไปด่าน อ่า สุดท้ายในของ Outback นะคะ เราต้องใช้เงินประมาณ หนึ่งแสน บาทด้วยกัน ถือว่าเยอะพอสมควรนะคะ ตอนนี้นี่มาอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสี่ร้อยแปดสิบห้า บาท เพราะฉะนั้นจะเหลือเงินทอน สี่ร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะ เราก็ต้องทำการซื้อฟาร์มในราคา หนึ่งแสน บาทนั่นเอง โอเค เราไปทำการซื้อฟาร์มกันเลยค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ X per บวก X Pen นะคะช่วยโอ้โห มาแล้วค่ะ ฟาร์มสุดท้ายของเราช่วยปึ๊บ โอ้โห มาแล้วค่ะ ตรงนี้อ่าเราก็ได้ฟาร์มสุดท้ายมาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีสัตว์ตัวใหม่มา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำการจับสัตว์ตัวใหม่กันเลย Let's go อ่า มาแล้วอุ้ยนั่นไงมาแล้วอู้มาถึงเราก็เจอเลยนะคะ มันคือเจ้าค้างคาวนั่นเองวู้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 โอ้ ได้แล้วค่ะยูฮูอุ้ยจับง่ายมาก มาถึงคือเราก็ได้เลยนะคะ คือจับได้ง่ายมากเลยค่ะ แบบว่าพอเราเข้ามาในแมปปุ๊บ โอ้ จับได้เลยทันที อ่า มันก็คือเจ้าแบทนะคะ หรือว่าค้างคาวนั่นเองนะคะ โอ้โห สุดยอดค่ะ ปีกสวยมาก น่ารักมากนะคะ ทำเหมือนค้างคาวมาก เออ มันก็ค้างคาวนี่นะ <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ กับสัตว์ตัวสุดท้ายของเรานะคะ อ่า ในแมปของ Outback นั่นเอง โอเค เดี๋ยวทำการถ่ายรูปกันเลยนะคะ แชะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะมาตั้งชื่อมันกันนะคะ อ่า เดี๋ยวขอเป็นชื่อสั้นๆดีกว่า ชื่อฮานะนะคะ ฮาน่าหรือฮานะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองบินมันดูกันนะคะ วู้ ดูสิคะ มีอยู่หลายตัวเลยนะคะ นี่ค่ะ การบินมันนะคะ ก็จะเหมือนนกนะคะ อ่า ก็จะบินไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นลง <laughs> ขึ้นลงนะคะ โอ้โห เฮ้ย แต่นี่ว่ามันบินง่ายกว่านกนะ ดูดิ คือแบบบินได้ยาวเลยอะดูดิ เพราะมัน เพราะว่าความที่มันตัวเล็กด้วยหรือเปล่านะคะ ว้าย วู้ บินได้ยาวเลยนะคะ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเราลองบินไปเรื่อยๆก่อนนะ เผื่อเราจะไปเจอตัวใหม่ อ่า วู้ โอ้โห สามารถบินได้ไกลมากเลยนะคะ อ่า แล้วก็บินง่ายด้วยนะคะ บินง่ายกว่านกอยู่นะคะ โอ้ โอเคค่ะ ตายเรียบร้อย อ่า แล้วเราก็กลับมาที่ฟาร์มของเรากันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เจ้าอ่ะ มาแล้วค่ะ อ๋อ มันชื่อ Flying Fox Habitat นะคะ คืออะไรอ่ะ Flying Fox Fox แปลว่ากบนะ <laughs> ค้างคาวกบเหรอ อ่า ตัวนี้นั่นเองนะคะ นี่ อ่า ตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถ เอ่อ ทำการอัพฟาร์มให้ได้นะคะ เพราะว่านิวมีตังค์อยู่แค่หกร้อยบาท ถือว่าน้อยมากนะคะ ก็มันต้องใช้เงินประมาณ สามหมื่น บาทด้วยกัน โอ้โห โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วค่ะ กับฟาร์มสุดท้ายนะคะ มันคือเจ้าค้างคาวนั่นเองนะคะ โอ้โห น่ารักมากเลยค่ะ ตัวนี้แม่ โอเคค่ะ อ่ะ แล้วก็นี่จะมาบอกเทคนิคอีกตัวหนึ่งนะคะ คือเจ้านกอีมูนะคะ ตัวสีม่วงตัวนี้นะคะ ชื่อเจ้าเดมอีมูนั่นเองนะคะ เป็นเอ่อนกอีมูที่แบบว่าโอ้โหตัวสีม่วงนะคะ สง่างามมากเลยค่ะ สวยมากตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะที่นิวได้มาเนี่ย นิวได้มาจากการที่อ่า ขี่เจ้านกอีมูนะคะ ตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะคะ ขี่ไปเรื่อยๆนะคะ เอ่อ ไปจนถึงระยะทาง สองพัน เมตรด้วยกันนะคะ เราจะเจอตัวนี้แน่นอนค่ะ ลองเอาเทคนิคไปใช้ดูนะคะ อ่า โอเคค่ะ ตอนนี้นิวก็ได้มาแล้วนะคะ กับสัตว์ตัวสุดท้ายในฟาร์มของอ่า Outback นั่นเอง อ่ะ ก็ ในเกมนี้เนี่ยจะมีการอัปเดตแบบใหม่หรือไม่นั้น นิวคิดว่ามีแน่นอนนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องรอไปก่อนนะคะ ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ แต่นิวคิดว่าน่าจะเป็นต้นปีหน้าแน่นอนนะคะ ในเกมนี้นิวก็ยังเล่นอยู่นะคะ น้องๆที่คอยติดตามก็ยังไม่หายไปไหนนะคะ เกมนี้ยังเล่นอยู่เรื่อยๆนะคะอ่าโอเคค่ะ วันนี้นิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ยังไงก็กลับมาพบกับเกมนี้ได้ใหม่นะคะ เกม Rodeo Stampede นะคะ กลับมาพบกันใหม่นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ยูฮู พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนิวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ยู
Yeah.